ค่ะวันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนคงจะชอบนะคะ วันนี้ยอดดอยก็พามาเที่ยวมาพักผ่อนในวันอาทิตย์นะคะ ถ้ามีโอกาสยอดดอยก็ขอเชิญชวนมาเที่ยวนะคะ ที่วัดอุทุมพรที่จังหวัดลำปางนะคะ ทุกคน หาไม่ยากค่ะ เข้ามาแล้วถามทางกับชาวบ้านก็ได้นะคะ ซึ่งที่นี่ยอดดอยก็มาครั้งแรกเหมือนกันค่ะ ยอดดอยชอบมากเลยมันร่มรื่นมาก ตอนเช้าก็มีการตักบาตรเลยด้วยนะคะ วันอาทิตย์ตอนเช้า แล้วก็มี บุญอื่นๆด้วยมากมายนะคะ ซึ่งยอดดอยก็ ไม่ได้เข้าไปข้างในมาก ยอดดอยก็พามาเดินชมด้านนอก อากาศดีมากเลยค่ะ อยากอยู่แบบนี้จังเลย มีที่ทำการเกษตรด้วยนะคะข้างล่าง มีนา มีดอกไม้ มีต้นไม้ มี ดอกไม้นานาพันธุ์เลยค่ะ ไม้ดอกไม้ประดับเยอะแยะเลยสวยมาก มีโอกาสก็มาเที่ยวมาทำบุญนะคะ พี่ๆน้องๆ บางสถานที่ยอดดอยก็จะถอดแมสหน่อยนะคะ เพราะว่ายอดดอยเป็นหอบหืดเป็นภูมิแพ้ด้วยหายใจไม่ค่อยออกค่ะ ยอดดอยจึงถอดแมสเป็นพักๆแต่ว่าพอ ยอดดอยไปในกลุ่มเสี่ยงที่มีคนเยอะหน่อยยอดดอยก็จะใส่แต่ปกติยอดดอยก็จะใส่นะคะ บางคลิปก็จะมีแบบยอดดอยหายใจแรงนิดนึง บางที่ก็ไม่ใช่ว่าเหนื่อยนะคะ แต่ยอดดอยหายใจไม่ค่อยออกยอดดอยก็เลย หายใจแรงนิดนึงค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆทุกคน เราไปเดินข้างในกันนะคะ ยอดดอยจะพาไปเดินนะคะทุกคน สวยไหมคะเพื่อนๆ ยอดดอยจะเดินยังไงคะเนี่ย ทางเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็จะคล้ายๆ ก็เดี๋ยวนี้ที่ท่องเที่ยวที่คล้ายๆกันแบบนี้ก็มีหลายที่นะคะ ก็จะมีอยู่คลิปหนึ่งที่ยอดดอยไปถ่ายที่แม่ฮ่องสอนนะคะ ก็จะคล้ายๆกัน นะคะ ถ้ามองไปด้านโน้นก็จะมีพระพุทธรูปนะคะ พระนอน นี่ก็จะเป็นที่ ยังไม่ได้ปลูกข้าวหรือว่าเกี่ยวไปแล้วนั่นเองนะคะ ถ้ามองไปก็ มองไปด้านหลังก็เป็น แบบนี้ค่ะ ยอดดอยก็มานั่งที่ศาลาข้างในนี่แป๊บหนึ่งนะคะ เริ่มเดินเหนื่อยแล้วค่ะ นะคะ เย็นสบายเลยค่ะทุกคน เจอบ้านไม้นะคะ เหมือนบ้านสมัยก่อนนะคะ สวยดี ไม่ใช่บ้านนะคะทุกคน ยอดดอยเข้าใจผิด เป็นกุฏินะคะ กุฏิ ครูบานะคะทุกคน <laughs> ขออภัยด้วยค่ะ นี่อีกมุมหนึ่งนะคะ สวยมาก มองไปด้านนี้นะคะ ทุกคนสวยมากเลยค่ะ มุมกว้างนะคะ มองจากมุมด้านในออกไปด้านนอกนะคะ สวยทุกมุมเลยค่ะ แบบนี้ก็มีนะคะ คุ้นๆไหม คิดถึงบ้านแล้วนะคะเนี่ย ตรงนี้จะเป็นรูปพระนอนนะคะ ซึ่งทำด้วยฟางข้าวนะคะทุกคน ก็จะเหมือนรูปปั้นช้าง ที่ยอดให้ดูด้านหน้านะคะ ไปดูใกล้ๆหน่อย สวยมากเลย นะคะทุกคน ทำจากฟางหมดเลยค่ะ องค์ใหญ่มากนะคะ งดงามมากค่ะ อนุโมทนากับผู้ที่สร้างด้วยนะคะ ผู้ที่ออกแบบด้วยค่ะ สวยมากนะคะ ถ่ายมุม จากด้านล่างขึ้นไปนะคะ ได้แบบนี้เลย สวยมากเลยค่ะ บางที่ก็จะใส่นะคะ มือจะสั่นเพราะว่าทางเดินจะเป็นไม้ไผ่นะคะทุกคน ก็จะเป็นเหมือนไม้ไผ่ไม้ฟากที่ อย่างนี้นะคะ เขาสานแล้วเดินบางที่ยอดดอยก็สะดุดนิดนึง <laughs> เพราะว่าทางก็จะ แบบ ยังไงคะ มันไม่เรียบเนาะ เดินแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะสะดุดได้ง่ายด้วย ต้องระวังนิดนึงค่ะ นี่ก็จะเป็นทางสุดทางเดินนะคะ มีกระดิ่งด้วย นี่มองจากมุมนี้นะคะ มองก็จะเห็นต้นไม้ได้ชัดเจนเลยค่ะ ถ้าไปใกล้ๆแล้วแหงนมองไม่ถึงข้างบนนะคะ ต้นใหญ่และสูงมากค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ยอดดอยได้ออกมาเที่ยว ออกมาพักผ่อนนะคะ น่าเที่ยวค่ะ ถ้าหน้าหนาวก็น่าจะคึกคักกว่านี้นะคะ รวมๆแล้วสวยมากค่ะ ร่มรื่นยอดดอยชอบมาก เข้ามาชมศาลาที่พักตรงนี้อีกที่หนึ่งนะคะทุกคน วิวกลางทุ่งนาเลยค่ะ สวยมากนะคะ ค่ะวันนี้ยอดดอยก็พาเที่ยวได้ที่พอสมควรแล้ว อีกอย่างหนึ่งก็เริ่มร้อนแล้วด้วยค่ะทุกคน อากาศรอบๆนี้ก็เริ่มร้อนแต่ก็ยังมีลมอยู่เนาะ ยอดดอยก็ขอลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็คอยติดตามชมคลิปต่อไป อย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับยอดดอยด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ
มีถ่ายรูป